สวัสดีค่ะ ชื่อสุภชาเหมทานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหง ชื่อที่เพื่อนเรียกก็ห่านค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเรียกง่ายแล้วก็หงอาจจะดูดีเกินไป ค่ะ แล้วก็มาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ หมายเลขประกวด BUAM ศูนย์เจ็ด ค่ะ เพราะว่ามกรุงเทพเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับต้นๆระดับประเทศค่ะ ซึ่งทำให้หงมีความมั่นใจว่าถ้าสมมติว่ามาเรียนมหาวิทยาลัยนี้แล้วเนี่ยจบออกไปมีงานทำที่มั่นคง เป็นบุคลากรที่มีศักยภาพค่ะ ก็คงจะเป็นมกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามกรุงเทพเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จออกไปจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ ซึ่งก็เหมือนกับตัวหงเองมีความตั้งใจมุ่งมั่น คิดจะทำอะไรก็อยากให้ประสบผลความสำเร็จไปด้วยดีค่ะ ก็คงจะเป็นนาฬิกาค่ะ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันมักจะเดินไปหน้าไม่เดินถอยหลังเลย ซึ่งก็เหมือนกับตัวหงเอง จะทำอะไรแล้วก็เดินไปหน้าตลอดเลยค่ะ ซึ่งจะไม่มองย้อนไปกลับไปด้านหลังอีกเลย ทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ค่ะ หงเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงค่ะ ชอบอยู่กับเพื่อนเป็นคนที่ชอบหัวเราะค่ะ เวลาหัวเราะเนี่ยจะเสียงดังมาก <laughs> แล้วเพื่อนก็จะตกใจแล้วก็เป็นคนที่ชอบลืมของบ่อยมากค่ะ เป็นคนที่ชอบดูนิสัยกรุ๊ปเรื่องใน Facebook ค่ะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันตรงกับตัวเองดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรอะจริงจัง คือถ้าสมมติว่าทำไม่สำเร็จเนี่ยจะรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีเลยอะค่ะ <laughs> หงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีความจริงใจมีความตั้งใจ อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนช่วยโหวตช่วยแชร์ช่วยไลค์ให้หงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ